ทีนี้มาดูในส่วนของการประชุมครม.เมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ฟังคะมีประเด็นสำคัญสำคัญหยิบยกมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาคุณผู้ฟังคะ ทุกๆวันอังคารเนาะก็จะมีการประชุมครม.ของคณะรัฐมนตรีนะคะในทุกๆวันอังคารนะคะซึ่ง หลังจากประชุมเนี่ยเราก็มีในเรื่องของ ผลการประชุมนะคะนโยบายต่างๆที่มีการอนุมัติเนี่ยมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะเดี๋ยวเริ่มต้นกันกับครม.ไฟเขียวไทยทุ่มงบต่อสัญญาเป็นเจ้าภาพโมโต GP อีก5ปีค่ะคุณผู้ฟังคะซึ่งในเรื่องนี้ค่ะ นางสาวไอริน พันฤทธิ์นะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้มีการ เปิดเผยนะคะว่าคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบนะคะ ตามที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยได้มีการเสนอไปค่ะคุณผู้ฟังในส่วนของ มติในครั้งนี้เนี่ยก็ให้ประเทศไทยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพนะคะขอเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกรายการ MotoGP ประจำปี 2570 ถึงปี 2574 นะคะกรอบวงเงินงบประมาณเพื่อที่จะเป็นค่าใช้จ่าย ในการจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกรายการ MotoGP นะคะประจำปี 2570 ถึง 2574 จำนวน 3,997.86 ล้านบาทหรือ ไม่เกินวงเงินตามสกุลเงินท้องถิ่นสำหรับกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงอัตราแลกเปลี่ยนนะคะซึ่งทางร่างของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าปัจจุบันการแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกนะคะรายการ MotoGP ถือว่าเป็น รายการสำคัญเลยนะคะในการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีความเร็วสูงสุดในโลกซึ่งก็นับว่าเป็นกีฬาประเภทมอเตอร์สปอร์ตที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกโดยมีผู้ติดตามการแข่งขันจากการเข้าชมการแข่งขันที่สนามแข่งหรือแม้แต่ ชมการถ่ายทอดสด การแข่งขันผ่านระบบการถ่ายทอดสดในรูปแบบต่างๆด้วยกว่า800ล้านคนหรือจาก207ประเทศทั่วโลกค่ะโดย ตั้งแต่ปี 2561 ถึงปี 2568 ที่ผ่านมาประเทศไทยก็ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ ชิงแชมป์โลกรายการดังกล่าวซึ่งนับว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญที่จะช่วย การช่วยส่งเสริมนะคะการประชาสัมพันธ์ศักยภาพต่างๆนะคะด้านการจัดรายการการแข่งขันกีฬาของ ประเทศไทยเข้าสู่สายตาประชาคมโลกนะคะแล้วก็แสดงให้เห็นถึง ความ พร้อมในการจัดงานและก็การแข่งขันการเป็นศูนย์กลางด้านกีฬาในภูมิภาคอาเซียนทั้งยังส่งเสริมอุตสาหกรรมกีฬานะคะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและก็อุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องซึ่งก็สามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยได้มากถึง 24,927 ล้านบาทนะคะ ซึ่งก็ เป็นการอนุมัตินะคะ เป็นต้องบอกว่าข่าวดีเลยแหละนะคะในการที่จะทุ่มงบต่อสัญญาเป็นเจ้าภาพให้กับ MotoGP เพราะว่าการจัด MotoGP ในแต่ละปีเนี่ยคุณผู้ฟังไม่ได้สร้างรายได้แค่กับจังหวัดแต่ว่าให้กับพี่น้องประชาชนบ้านเราด้วยนะคะ